เดี๋ยวผมพาไปดูแม่มันก่อน คือผมไม่เคยเห็นนะวัวตัวนี้แล้วผมก็ไม่คิดว่าวัวตัวนี้มันจะมี ในบรรดาหนึ่งในลูกดวงตะวันนะไม่เคยรู้ว่าตัวนี้มีเดี๋ยวพาไปดูนี่แม่มันเอาแค่แม่ก่อนให้เห็นแม่ก่อนแม่ขงแบ้งแดงดีก็คือเป็นลูกแดงมันสิงอะสายแดงมันสิงกับกับแดงดีนะเอาคิดดู แม่เขาชื่อแดงเศรษฐี คิดดูแม่แม่แบบ แม่เกดเนี้ยคุณคิดดูแล้วเป็นแม่ขงเบ้งแล้วแล้ว แล้วเมื่อกี้คุยแล้วว่าไอการเล่นสายต่างมันสำคัญขนาดไหนเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของก็อยู่เดี๋ยวพาดูแม่ก่อนนะให้ดูแม่ก่อน ผมนี่คือคือแกเป็นเกษตรกรเต็มขั้นเนี่ยแกเลี้ยงด้วยมีความสุขจะขยันกระยอให้เปิด สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายมาขยันกระยอให้เปิดราคาแกก็ไม่อยากเปิดตอนนี้ท้องด้วยนะนี่ ผสมต้นแบบนะพี่มนตรีเนาะตอนนี้เนาะให้ดูให้ดูแม่มันก่อนนี่ให้ดูแม่มันก่อนนี่แม่มันนะจำไว้ให้ดีแล้วคุณจะตัดสินใจผสมวัว ตัวนี้ถ้ามาได้น้ำเชื้อไม่ยากคุณคุณดูแม่แล้วคุณจะรู้ สวัสดีครับพี่มนตรีนี่เจ้าของ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ทำงานด้วยกันเหนื่อยเนาะ
ครับผม
ทำรายการทำสกู๊ปถ่ายรูปถ่ายอะไรเอาไวนิลไปฝากกันนี่ก็เลยพาดูแม่ก่อนเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าวัวตัวนี้มันจะจะมาอยู่ในประเทศไทยอะมันไม่มีใครรู้นะวัวตัวนี้บอกเลยลูกเป็นลูกดวงตะวันที่เก่งมากอ่าเดี๋ยวตอนนี้เขากินหญ้าอยู่เหรอแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นลูกมาริโอสาว
ครับ
หูหูโคตรเวอร์นะตัวนี้ ตัวนี้อยากใครอยากคุยก็เข้ามานะครับเบอร์เบอร์โทรเอาให้ไว้แล้วอยู่ใต้วิดีโอ นี่ส่วนตัวนี้คือลูก ดวงตะวันตัวนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนี่พี่มนตรีก็จับให้เราถ่ายรูปมาเมื่อกี้พาไปดูว่าสวยจริงผม ไม่อันนี้ไม่ได้โม้นะครับสวยจริง ขอบขอบคุณหลายๆคนที่ที่ดูอยู่นะครับในช่วงเที่ยงเที่ยงวันเสาร์สวัสดีครับพี่อรันพี่อรันผู้ใหญ่อรันมาดูวัวตัวนี้ก่อนนี่นี่ นี่ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าเฮ้ยลูกดวงตะวันมันก็มีแบบนี้คือเรื่องสีเนี่ยเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแต่ว่าหน้ากับใบมาได้ไงไม่รู้ดูครับ ดวงตะวันนะครับนี่อ้าวน้ำลายไหลกิเลสเริ่มครอบครองครับเจ้าของคนที่ดู หมายถึงว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้ อ่าพี่มันนี่ค่อยๆดึงเข้ามานะครับได้เขาคาติด อันนี้วัวสิบสี่ย่างสิบห้าเดือนนะนี่
ย่างย่างสิบหกครับ
ย่างสิบหกนะสิบห้าย่างสิบหกคิดดูเพราะฉะนั้นคนที่จะเอาวัวไปประกวด รุ่นนี้สิบหกเดือนนี่เจอตัวนี้แน่นอนจะนี้จะเอาไปประกวดแต่ว่าพี่มนตรีก็บอกอยู่เขาก็ไม่ซีเรียสเรื่อง เรื่องรางวัลที่จะให้ใช่ไหมพี่มนตรี
ครับผม
จะเอาไปเปิดตัวเอาไปโชว์แต่ว่าบอกไว้เลยว่ามันโคตรเก่งอะวัวตัวนี้ เก่งมากอะ ดูดูหูดูอะไรซะก่อน นี่ดูครับดูสดๆเลยขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเราอยู่ที่สระบุรีนะครับสระบุรีพี่มนตรีตรงนี้มันมันบ้านอะไรนะ
บ้านท่าตูมครับ
บ้าน
อ่าเป็นตำบลท่าตูมครับ
ตำบลท่าตูมเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อตำบลท่าตูมตำบลเดียวกับพี่พี่เงาะไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นะเขา
อันนั้นบ้านกล้วยเนาะ
ใช่บ้านกล้วย นั่นก็อยู่เขตเมือง
อ๋อนั่นเมืองแต่อันนี้มันมัน
อำเภอแก่งคอย
แก่งคอย สระบุรีนะครับแก่งคอยสระบุรี แล้ว แล้วถ้าใครจะปักหมุดมานะเดี๋ยวกลัวหลงนะทำเป็นซิกแซกนิดนึงเตโชเลยนะพี่พี่มนตรี
เตโชวิปัสสนาสถานครับ
เตโชวิปัสสนาสถานนะครับ
ครับ
แหล่ง
แลนด์มาร์คของแก่งคอย
อ่าแลนด์มาร์ค unseen ของแก่งคอยตัวใหม่แลนด์มาร์คสวยตรงนี้แต่ว่ามาดูไอ้ตัวที่สวยไม่แพ้แลนด์มาร์คของมันตัวนี้ ไม่รู้เก็บมาได้ยังไงวะตัวนี้น่ะ คือคือปกปิดมาได้ยังไงก็ไม่รู้นานขนาดนี้สวัสดีครับหลายๆคนสวัสดีครับผมอ่าหลายๆคนดูอยู่นะครับ เตรียมไว้เจอในสนามประกวดนะครับกับความงามแต่ผมว่าผมลุ้นอ่ะลุ้นตัวนี้แบบอยากให้โอ้อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ตามดูให้ดีนะเขามีชื่อแล้วนะ ชื่อแสนตะวันใช่ไหมพี่มนตรี
ครับผมเจ้าแสงตะวัน
จำไว้ให้ดีครับแสนตะวันนะครับแสนแสนล้านอยู่เนาะ แสนตะวันนะครับ ราคาจะกี่แสนจะล้านต้องรอเบิ้งนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู signature แต่ว่าบอกเลยว่าตัวนี้เก่ง หน้าหัวหูตัวเก่งหมดเลยอะดูดิสีเห็นไหมครับเห็นอย่างผมเห็นไหมสี สีไหม้แดงไหม้แบบ แดงสไตล์ดวงตะวันเอางี้จบเนาะแสดงเอาแบบว่าแดงสไตล์ดวงตะวันอย่างที่เราเห็นกันหลายๆตัว ไม่ต่างจากตัวอื่นครับความแดงดวงตะวันไม่ต่างจากตัวอื่น แต่ที่มันโอ้พี่มันเหนือตัวอื่นมากๆคือตรงนี้ครับ ดูซะก่อน สวัสดีครับพี่ชูไพศาลจากเกาหลีอ้าวขอบคุณมากครับจากเกาหลีจากอิสราเอลอิสราเอลก็ รักษาให้ตัวให้รอดปลอดภัยนะครับเดี๋ยวพี่น้องเกาหลีมาดูกันดูตัวนี้ก่อน คือ เอาเป็นว่าใครอยู่ในยุคเจ้าสันเนาะพี่มนตรีเนาะ
ครับผม
เคยเห็นวัวชื่อเจ้าสัน สามล้านห้าเนี่ย กับหูสองนั้นน่ะมาดูหู มันบิดสองตลบคิดดู
ปลายฝ้ายเขาจะ จะเตี้ยงมาก
ใช่จะจิจะแบบ หูจะ
บิดเนี่ย
ใช่แล้วมันเป็นใบหูแบบ หูยาวนะหูยาวหูใหญ่นะหูสวยเอางี้ สรุปแล้วว่ามัน
ก่อน
มันมันเวอร์มากกว่าตัวนี้ดูดินี่ดูความยาวคือเฉพาะกรรมอะเฉพาะกรรมเสมอปากของแท้ แล้วมันเป็นส่วนผสมของ ดวงตะวันของเจ้าซันของขงเบ้งอะหูมันอะ คือลูกหยิกลูกลูกหยิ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 กร้อนๆเนี่ยขงเบ้งนะครับแต่ว่าถ้าลูกลูกเวอร์เนี่ยแบบแบบเจ้าซัน แต่ลูกสีนี่ดวงตะวันเนาะ
ใช่ครับ
แต่หน้ามันก็แบบ
สีก็น่าจะผมว่าจะจะไม่ค่ำเท่าดวงตะวันนะจะจะเด่นเด่นกว่า
มันมันมันจะไม่ดำเท่าดวงตะวันเนาะมันจะแจ่มกว่างี้ดีกว่าจะแจ่ม
ใช่ใช่มันจะไม่ดำใช่มันจะแจ่มกว่าใช่
อ่าถ้าใช่ใช่ถ้าไปเทียบกับวัวหลายๆตัวดวงตะวันเนี่ยยุคนี้ยุคเข้าหน้าหนาวนี่มันจะดำ
ใช่
มันจะออกดำดำแดงนิดนึงแต่ว่าตัวนี้แดงเยอะแดงฉ่ำ
ใช่
แดงฉ่ำดูแดงฉ่ำมากแต่แต่เนี่ยเนี่ยผมชอบตรงนี้ดูดิ
ใช่
ส่วนมากดวงตะวันเราจะยอมแล้วว่าช่วงช่วงนี้เขาจะ
อ่า
อ่อน
อ่อนใช่
ช่วงหัวเนี่ยแต่ตัวนี้มาเต็มดูนะครับ คือมันได้รับอิทธิพลจาก แม่แดงดีกับ
ใช่
กับ อ่าขงเบ้ง
แห้ง ใช่
ขงเบ้งนี่ โอ้โคตรเลยนะขงเบ้งอ่ะอ่าช่วงนั้นพี่ตุ๊กจากประจวบสวัสดีครับผมสวัสดีครับสุดยอดจริงๆตัวนี้ให้ดูแล้วเตรียมน้ำเชื้อไปเลยอ่านี่ไงพี่ตุ๊กเตรียมเตรียมเอาไว้ใส่กับลูกปลาเกียว ลองดูตอนนี้เลยครับเก่งเหนือพ่อบอกไว้เลยตอนนี้จริงๆ
น่าจะ
และแม่เหนือพ่อครับผม
ใส่ใส่สาย มาริโอลูกหลานมือน่าจะ
เออนี่แหละนี่แหละที่ผมกำลังบอกอยู่
จินตนาการน่าจะจะมาได้ดีอะผมว่านะ
ลูกมาริโอลูกปลาเกียวเนี่ยผมว่าโอเคเลยเพราะมันไม่มีสายนี้เลยเอางี้ดีกว่าคือคือเราต้องยอมรับว่าหลายๆตัวมันก็วนอยู่ในสายดวงตะวันมาริโอเนี่ยที่เราเห็นนะนะแต่ตัวนี้มัน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ นี่
มันไม่มีโอ
ใช่
แล้วมันดันไปหา วนไปสายที่หายากนะพี่บุญตรี
ใช่ไปมีแดงดีด้วยแดงบ้านสิงห์ด้วย
เออ แม่มันมีแดงดีกับแดงมันสิงอ่ะแล้วมีคือขงเบ้งอ่ะนะจากแดงมันสิงอ่ะคือขงเบ้งแดงดีก็คือ เป็นยายเนาะเออดูดิ
ใช่ครับผมครับ
ดูสายเขาอ่ะ สุดจริงๆครับตัวนี้เตรียมไว้เลยใครมีลูก ลูกปลาเกียวลูกมาริโอเตรียมไว้ใส่ตัวนี้บอกไว้เลยอ่ะเดี๋ยวผม ให้ดูตรงนี้ที่ผมการันตีว่ามันสวยจริงดูดิดูข้อมันครับ
ใช่
น้องเกษตรกรดูข้อมันข้อมันดีอ่ะ
ธรรมชาติ
ใช่ดูดิดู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 ข้อเรา
ธรรมชาติทุกอย่างครับ
เนี่ย แล้วแล้วเป็นวัวลูกข้อค่ะพี่มนตรีแบบโอ้แกผลิตมาได้ยังไงอ่ะดูดิ
บีบเองครับบีบเอง
บีบเองกับมือ
ใช่
เออแต่อันนี้อันนี้ใช้ต้องใช้ประสบการณ์ในการบีบนะ
กับมือ ใช่ครับ
พี่มนตรีมีประสบการณ์ตั้งแต่ยุคปลายบอยเขาอยู่ยุคซันเนาะยุคนั้นเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
เราเล่นมาตั้งแต่ยุคเจ้าคิงคองยุควัวดำยุคซูเปอร์แบ็กยุคเคนยา
ใช่
ยุคนั้นประสบการณ์มันทำให้ แก ไปเอาวัวตัวนี้แม่มันนะนะ
ครับผม
แม่มันมาจาก
อ่าท่าน
ฟาร์มถาวร
ถาวรแอมเมาทันวิวใช่ครับ
แอนด์เมลเทนวิว มันเป็นวัวสาวแก่นะตัวเนี้ยมันชื่อไอ้เศรษฐีเศรษฐีผมจำได้อยู่ผมไปถ่ายอยู่ พี่มนตรีก็ก็ดูในในคลิปเรานี่แหละเนาะ
ใช่ใช่ จากที่อุดมนะครับ
มันผสมคือคือไม่ใช่มันผสมไม่ติดมันไม่ไม่ได้ผสม
อ่าอันนี้มันเป็นสาว
พี่ สาวแก่เนาะ
อ่าพูดง่ายๆก็มันเป็นสาวอายุเยอะอะนะ
ใช่เป็นสาวแก่ตอนนั้นน่ะกับนายกถาวรน่ะแล้วทีนี้นายกถาวร ไม่มีเวลาดูแล แล้วพี่มนตรีไปจับถูจับพักยังไงไปถูกใจ เขาให้มาเนี่ย
ก็พอไปเห็นก็มันมันถูกชะตาครับ
ชะตานะพี่มาเลยนะ
เขายืนยกยืนอะไรดีแม่ ถูกชะตา
อืมแต่แต่ยุคนั้นพี่ พี่มนตรีเขาก็ยัง หวนไปเล่นเล่นบาร์มันอยู่นะตอนนั้น
ใช่ใช่ตอนนั้นคือตัวแรกที่กลับคืนมาบราซิล
น่ะ
ตัวนี้เลยแม่แม่
นั่นไง
ตะวันตัวแรก
นั่นไง ใช่ไหม
ใช่
ยังไงพี่น้องเกษตรกรจำไว้ให้ดีว่าคนบาซิลเนี่ยทิ้งบาซิลไปยังไงก็กลับมา
ใช่
คือมันมีเสน่ห์นะการเล่นบาซิลเนี่ย
ใจเรารักด้วย
ใช่ไหม
ใช่ พอเราเห็นแล้วโอ้มัน มันมันน่าน่าอยากลองมาบีบดูอะเนาะเราก็
อืมนี่ ผู้ชายคนนี้นี่คือผู้ชายยุคจากัวยุคต้นแบบยุคบุญโยสองยุคเจ้าซันนะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มนตรีกันเล่นเนี่ยยุคนั้น
ครับ
แล้วก็ทิ้งไปหาบาร์มันแป๊บนึงแล้วก็มาเจอตัว ตัวดีใช่ไหมกลับมาบาซิลแล้วก็หนีได้ดูดิ มีผลงานที่ได้ คือ คือ มันมันแบบ มันเป็นความภูมิใจเลยแหละ
ใช่
เนาะพี่มนตรีเนาะดูดิ เนี่ยดูหูเก่งอ่ะ แล้วก็แล้วไม่มีตำหนิบอกกันเลย อืมอ่าพี่น้องเกษตรกรบอกว่าใครมีสายมาริโอเนี่ยต้องใส่สายดวงตะวันถูกต้องครับแล้วเนี่ยที่ผมอยากสนับสนุนคือผมอยากให้ใส่ลูกมันแบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวดูดูนะครับ มันดีตรงไหนก็คือมันมันได้แม่มาผ่าอีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ครับ
พี่มนตรี
ใช่
มันได้แม่สายอย่างที่ผมบอกกันเดี๋ยวดิชุดนั้นน่ะ แล้วเลี้ยงแบบเดินกินกับบามันด้วยนะนะ <laughs> เลี้ยงสบายมากเลย
ใช่ใช่
แล้วอ้วนอ่ะแม่ไม่ผอมอ่ะ เนี่ยเอามาใส่อย่างเงี้ยมาผ่าสายขั้น ขั้นสายก่อนอ่ะ เนี่ยแล้วทีนี้มันจะได้ทางแม่ช่วยทางพ่อช่วยแล้วก็ดูดิ นี่มาดู ไข่เคยไม่มีตำหนิเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูไข่ แต่ยังเป็นไข่เล็กกับวัวสิบสิบห้าย่างสิบหกเดือน
ใช่
แล้วพี่มนตรีก็จะต้องลงประกวดด้วยพี่มนตรีจะจูงเองไหมประกวด
น่าจะเองอะครับเพราะว่าลูกเขาก็ทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาใกล้ชิดไงแต่ก็พอจับได้เราก็
อ๋อ อืมอืม
อาศัยเราก็อยู่ใกล้ชิดหน่อย
ใช่ไหม
อ่า
อืมแต่แต่ว่าสายดวงตะวันเนี่ยผมผมยอมรับอย่างหนึ่งก็เรื่องเรื่องไข่ไม่ค่อยมีปัญหา
อ่า
เรื่องระบบสืบพันธุ์ไม่ค่อยมีปัญหาดูนะดูอ่า คือระบบสืบพันธุ์เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เขาจะลึงไข่ดีมากเนี่ยยอมรับเลย
คิดถึงจะทับดีนะ
เออชีสลึงดีแล้วไข่ไข่มันดีอยู่ดิ
ใช่
เนี่ยไข่บอสิบาเดี๋ยวมันหนาวนะมันหนาวมันเลยหดนะครับเนี่ย
ใช่
มันหนาวอากาศมันหนาวโอ้นมดำอ่ะโอ้นมดำแสดงว่า
ใช่นมดำ
พริกมันสีมันเข้มมากเลย
ใช่ลูกเขาจะถ้านมดำลูกจะเข้ม
เออใช่ใช่เฮ้ย
มากนะ ใช่ที่ที่เคย
เฮ้ยใช่ใช่นี่นมดำเฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยนะวัวนมดำอย่างนี้เข้มแบบนี้ให้ดูกันสดๆเลยครับนี่มีโอกาสผมก็ รอไม่ไหวที่จะให้ดูวิดีโอให้ดูก่อนเลยตอนนี้ แต่ผมชอบตรงเนี้ยแล้วเกษตรกรคง คือคือต้องยอมรับว่าวันนี้หูเราก็ก็เยอะแหละวัวหูบ้านเรามันเยอะอยู่แล้วแต่ว่าเป็นทรงเนี่ยหาหาดูยากทรงเหมือนเจ้าเต๊ะก็ก็ใช่เนาะ
ใช่
เหมือนลูกจะซันหลานจะซันก็ใช่เลย อ่ารับเลยครับรับเลยเดี๋ยวผมอยู่กับเขาก็ได้ ดูนะครับเนี่ย สีดีมาก ส่วนตัวนี้ลูกมาริโอ โคตร
ไหนนะครับ
โคตรหูเลยลูกมาริโอ นี่
ประกวดมาที่ไหน
นี่
สิงห์บุรีเหรอ อ๋อยังไม่ถึงนะวันที่ยี่สิบเก้านู่นนะ
นี่ ดูหูดูหู ดูหูอันนี้หูวัวลูกมาริโอนั่นแหละแกแก
เอาเปิด
แกเปิดอยู่นะครับพี่น้องเกษตรกรเข้ามาดูได้แกเปิด
อ๋อ ที่บ้านผมนะครับ อ๋อที่บ้านผมแล้ว
เฮ้ยดูดู
อ๋อมาใช่ไหม อ่าถ้าน้ำท่วม อ๋อที่สิงห์บุรีก็ที่ยี่สิบเก้าครับ
ดูหูซะก่อนนะ
ครับผม
ทักทายได้ครับทักทายได้สบายสบายวันนี้มาอยู่กลางดง
บ้านผม
ดงบัวงามแล้วก็บรรยากาศดีมากนี่นี่ไม่รู้ว่าใครอิจฉา เหมือนผมอิจฉาพี่มนตรีหรือเปล่าดูดิ
ครับผม
อากาศ
ครับโอเคครับ
ดูดูดูอากาศเขา โคตรดีอ่ะ แล้วก็มีควายนะมีควายด้วย มีควายครับหนึ่ง
อ๋อ
ควายตัวดำบักตู้ตัวดำก็มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป นี่นี่
อ๋อ ฟาร์มฟาร์มไหนครับพี่สำเนียง
ตัวไหนเขาถามตัวไหน ตัวเมียเปิดครับตัวเมียเปิดราคาอยู่ครับพี่น้องเกษตรกร เปิดราคาอยู่อันนี้ควายควายก็เปิดนะครับควายท้องควายแม่ลูก ตัวเมียเปิดครับที่ถามเข้ามาเนาะ บรรยากาศดีใช่ครับพี่เกียงศักดิ์ใช่ใช่ใช่จากโคราช ตัวเมียเปิดครับนะพี่มนตรีเปิดอยู่เนาะแต่ว่าต้องยอมรับว่างูมันเยอะตัวมันไม่อ้วนนะต้องต้องบอกว่าวัวไม่อ้วนแต่ว่า
ครับ
พี่น้องเกษตรกรต้องเอาไปไปควายสายให้เป็นอ่ะคือต้องเล่นเป็นอ่ะเนาะพี่
ครับครับใช่
พี่มนตรีคือคือต้องยอมรับว่าสายไม่อ้วนแม่งโคตรหูอยู่แล้วแต่ตัวมันก็จะดอกตามคือตามหลัก
ใช่
พันธุศาสตร์นั่นแหละนะครับมันเป็นเด่นอันนึงอันนึงมันก็จะดอก
ครับ ใช่ใช่ แล้วเราก็มาไขว้เอาทีนี้เราก็เรา
ใช่แต่ตอนนี้บีดบีดแล้วนะ
ใช่ใช่ดวงดวงตะวันไปแล้วครับ
ผสมตัวไหน ลองตอบว่าอยากลบกะ
ผ่านแล้วครับเดือนน่าจะเดือนกว่าๆครับผม
กี้ถามแล้ว อยากลบกะใช่ไหมพี่มนตรี เออแต่ว่าอย่างที่เราคุยกันในคลิปอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่าลูกดวงตะวันไม่ค่อยมีกะจริงๆนะ
ใช่ใช่
เออเนี่ยเราก็หวังว่าอย่างนี้ให้ลบได้
อย่างน้อยก็ได้ครึ่ง ไปก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ใช่ไหมหมายถึงว่าลบไปที่ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ครับ
ให้เป็นเฉพาะตามคออย่างเงี้ยใช่ไหม
ถ้าไปได้สักเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ยิ่งยิ่งดี
ถือว่า อ๋อยิ่งถ้าไปหมดยิ่งดี
ใช่ใช่สักเจ็ดสิบแปดสิบก็ถือว่า สุดยอดแล้ว
มัน มันเคยมีอดีตเนาะ
ใช่
หลายๆตัวแหละที่ที่แม่ลายแล้วลูก <laughs> ลูกไม่ลายอ่ะ
ใช่ใช่
แต่มันก็เรื่องเกษตรกรมันเรื่องธรรมดาเรื่องกาดเนี่ยคือมันสายพันธุ์นี้เนาะมันเป็นวัวกลีอยู่ในตัวของมันอ่ะเลือดวัวกลีอ่ะมันก็ธรรมดามัน
คือ แม่มะลิเนี่ยมันก็เป็นงัวกะแต่ลูกมันสามตัวไม่กะทั้งตัวนะพอมาใส่กับมาริโอมันถึงกะ
ไม่หมายถึงพี่มันน้องมันเนี่ยนะไม่มีกะใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่มีไม่มีครับ
เอ๊ะมันมาแมทกับสายโลพอดีมันมาได้หูแต่มันแล้วมันได้กะมาด้วย
ใช่แต่หูนี่
โอ้แต่หูมันโอ้โหโคตรเวอร์
อลังการมาก คือหูมาริโอเลยนะถ้าผมดูนะ
ใช่ครับ นี่เลยแหละทรงมาริโอกับหูแบบนี้เลยเนี่ย
ใช่
หูพ่อมาเต็มๆอ่ะ
ใช่ ที่ได้เลือดพ่อมาด้วย
แต่ต้องต้องตัวอื่นก็ไม่มีตำหนินะหนังก็หนานะพี่มนตรี
ใช่หนังก็หนา
หนังก็หนาแต่ว่าต้องต้องคือคือที่ที่มันไม่ได้อ้วนเต็มที่เพราะว่ามันอยู่ฝูง
ต้องต้องท้องก่อนนะผมว่าก็น่าจะดีขึ้นมาอีกหน่อย
ต้อง ใช่ใช่เพราะว่าอย่างนี้พี่มนตรีมันอยู่ในฝูงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันเห็นเพื่อนมันเดินมันก็อยากเดินกินแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันเดินกินไม่เก่ง
ใช่ ใช่มันเดินกินไม่เก่งถ้าปล่อยมันก็จะนั่น
เออเออเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูสิบรรยากาศโอ้อันนี้คือข้างบ้านเนาะ
ครับผม
พี่มนตรีอันนี้โรงสีเหรอ
ไม่ใช่คอกวัวนะครับคอกวัวพวกนี้จะเข้ากลางคืนเข้าไปอยู่
อ๋อคือเข้าไปหลบฝนข้างใน
ใช่
อ๋อ
แล้วมันก็มีโรงฟางอยู่ข้างหลังคือกลางวันก็ไปกินโรงอาหารโรงหญ้า
อืม